ผู้เลือนไม่กลัวใครไอ้เหี้ยเออเสือกกลัวเมียกู งง
ไปย้อนดูมาแล้วไม่เหมือนนี่ก็คือจบนะ
โอ้เจมรุ่นใหญ่ตัวเลื้อนอะ โดนยาหวานเท่านั้นแหละ หายเลย <laughs> เออบีบหาแม่มันจริงๆด้วย ก็ ก็ถูกของมันอะ ไอ้แบบนี้มันทำได้จริงๆเหรอวะนี่มัน มันทำได้จริงๆเหรอ คือ FiveM ประเทศไทยของเรา มันมันมันทำได้จริงๆเหรอแบบเนี้ยไอ้เหี้ยโคตรเท่เลยนะเว้ย โอ้โหดูโคตรผิว เฮ้ยแต่ผมโคตรชอบ feel อย่างงี้มากเลยนะมันดูมันดู feel เมืองนอกดีอะไอ้พวกต้นไม้อะไรอย่างเงี้ย feel แบบเมืองนอกดีอะ โอ้โหดูดิที่ดูแม่ง drift โอ้โห หือกี่ take วะน่ะ ทำเกิน ไอ้นี่เคยใส่ไม้บีอาร์เล่นเหรอ มันต้องเป็นสคริปต์ต่างประเทศอ๋อโอเค น่ามีที่ไทยมีน่ามีทำอย่างนี้นะ เออเท่เลยอะเฟี้ยวเลยอะ
เมืองนี้ไม่เหงาอีกต่อไป ต่อจากนี้
อะไร ต้องการอะไร คนแท็กมาต้องการอะไรจากผม ฮะ ต้องการอะไรครับ โอ้โห อะไร ต้องการอะไรอีกน้องชาย น้องต้องการอะไรจากพี่ครับ ทำไม แน่ยังอีกโอ้โหเหี้ยเต็มเต็มฟีดกูโอ้โหอะไรที่มันไม่ได้แท็กมาคลิปเดียวด้วยดิมันมันแท็กมาเป็นโหลเลยเนี่ย มันแท็กมาเป็นอัลบั้มเลยโอ้โห
กว่างั้นใครจะพักบ้างมึงว่ามาเลย เนี่ยแล้วเดี๋ยวมึงดูว่ามึงต้องเอาเอาแทนอะกี่กี่คน
หลังจากนี้
เนี่ยหลังจากนี้ใครจะพัก ว่ามาก่อนเลย เนี่ยแล้วเดี๋ยวมึงรู้เลยว่ามึงต้องเอาออกกี่คน ก็เหลือเกียร์เกียร์ว่าไงอะ
ไม่ค่อยว่างอ่ะ แล้วก็
โอ้ยพี่เกียร์จะพักสล็อตแล้วเหรอ เอาพี่เกแกจะพักแล้วเหรอ โอ้ดี เห็นหลายๆคนก็จะพักกันทั้งนั้นเลยอะ FiveM อะมันมันคงจะใกล้ใกล้จะหมดยุคของมันแล้วมันแล้วแล้วละมั้งผมว่า มันก็นานแล้วอะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดเลยหยุดเลยหยุดเลยครับรายการ
ฮัลโหล รายการล้อกันเล
ไปเลยไปเลย่อันนี้อยู่อยู่แก๊งอะไรชื่ออะไรครับ
น อยู่แก๊งอะไรครับเนี่ย
ค่ะอยู่คาลิฟาครับ
อุ้ยมานี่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 หนูเอางี้ดีกว่า หนูหนูชื่ออะไรครับหนูเอางี้กันหนูมีแฟนหรือยัง
ยังครับยัง
หลานลุงยังไม่มีแฟนเลยอะดิ
ใช่ครับเมียไม่ให้มีครับ
อันนี้ล้อเล่นนะล้อเล่นอย่าลุงพูดเองคือหนูอะมีแฟนหรือยังยังไม่มีใช่ไหม
ยังครับ
เอางี้เรามี
หนูชื่ออะไรหนูชื่ออะไรครับหนูชื่ออะไร
คำถามโอ ซี เล็กๆน้อยๆได้ไหมคำถาม โอ ซี เล็กๆน้อยๆเล็กๆนิดเดียวนิดเดียวได้ไหม
คำสั่งโอซี
ได้ไหม
เอาว่าไงครับ
ขอแบบขออย่างเดียวเลยคืออยู่แบบขออยู่ในประเทศแบบกับน้องๆในแก๊งแค่นี้พอละ คือ สองตัวเนี้ยไม่ต้องเอามานะคืออย่าเอามาอยู่ด้วยกันอีกเลย คือมันไม่ใช่ว่ามันไม่ไม่ดีหรอกคือมันไม่ใช่ว่ามันมันมันไม่สนุกมันสนุกไหมมันสนุก แต่ต้องถามก่อนว่ามัน มันไม่ค่อยจะปลอดภัยสักเท่าไหร่ในในในความปลอดภัยของตัวผมเนี่ยพูดไปกูก็ต้องมานั่งระแวงหลังไปเนี่ย เออมันสนุกแหละมันเป็นคอนเทนต์ที่ ที่มัน มันดูเสี่ยงแต่มันมันก็ นั่นแหละแต่คนก็ชอบกัน เข้าใจผมเข้าใจแต่ มันมีบ่อยไม่ได้นะครับ ตอนสนุกเราก็สนุกด้วยกันแต่พอตอนง้อตอนมันด่ามันมันด่าใครมันด่าผมคนเดียวไงนึกออกปะ
อัตลาสฮ่าฮ่าฮ่า
ซอย่าอันนี้ซอย่าเท่าไหร่แล้วอะ โอ้ยเยซอย่าห้าสิบล้าน ไปครับห้าสิบล้านไปครับ อุ้ยไวมากเลยนะ
มันมีวิธีว่ายน้ำไวๆกว่านี้ไหมอ่ะ
ไม่เห็นไหมครับแล้วคิดถึงเลยวะคอนโทนไงคะ นี่อะไรเนี่ย
แปลต้อง
ทำอะไรของมึงอยากเล่น Minecraft อ่ะ ผมเห็นไอ้นี่ผมเห็นลุงไนท์แกเล่นอะไรวะเอ Minecraft Real Life ใช่ปะ อาร์ แอล อ่ะ โอ้น่าเล่นมากเลยแต่ผมเล่นไม่เป็นนะดิมันเล่นยากปะ ผมแต่ผมโหลดมาแล้วนะผมโหลดมาแล้วเดี๋ยวหามันว่างๆเล่น ผมอยากลองเล่นดูอ่ะ เดี๋ยว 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 เดี๋ยวก่อน เหี้ยอะไรเนี่ย ไอ้เนี่ยรูปคู่มาจากไหนอะ เอาดีๆเอาดีๆ มันไป เป็นกันไป มันเป็นแบบนี้ไปได้ยังไงอะมันเกิดอะไรขึ้น ซอแจ็คไหน เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน ไอ้หนูใจเย็นลูก โอ้โหมันก็สรรหาเนาะ โอ้โหซอจงซอแจ็คนะจังหวะนี้ฮะ อินอะอินอินเชี่ยอะไรครับเนี่ย โอ้โห กูตะลึงเลยไม่ได้เข้า TikTok นานมันเกิดอะไรขึ้นไปแล้วเหรอครับเนี่ยอันเนี้ย โอ้ตาย ตายแล้ว โอ้ยอยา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 นักล่ารอยยิ้ม
เวลาเรายิ้มมาหน่อยวะไอ้เหี้ยวันเนี้ยผมมาแก้มือครับ
อย่าอย่าเลยครับอย่าเลยอย่าเลยคุณจะมาท้าผมเนี่ยคุณมีตังค์หรือยัง
วอลโซนก็ได้ครับ มีแล้วครับผมดูรถผมด้วยนี่รถผมนี่
โอ้โหมีรถซะด้วย
ไม่ไม่กล้าก็ไม่เป็นไรนะครับ
ก็เดี๋ยวเขาตัดดีเนาะ
พูดยังว่าไม่กล้า ว้าย ว้าย
<laughs>
ใช่ปะเนี่ยโหล ทำไมแข็งจังอะตัวบั๊กปะเนี่ย
ชิว <laughs>
เฮ้ย
ไม่ตายอยู่แล้วเนาะ
เฮ้ยมันต้องแตกแล้วนะ อายุเฉยนะ เอ้ายี่กระต่ายนี่
ลิงเขาเปิดก่อนเล่นเหรอ
ตาย
สี่สองครับ
แต่ก็ไม่ได้เปิดเนี่ยมันแทงแทงแล้วมันก็อันนี้ได้นี่ก็เขาก็ตายนี่
เจอกูมึงปากดีนะ กระจอก
แป๊บนึงแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะอยู่นิ่งอยู่นิ่งอยู่นิ่ง ที่มันเป็นถึกจังวะ ตัวเดมอยู่ข้างหน้านะครับเผื่อไม่รู้
ใครต้องไปกดนะครับ
โอ้ดู ดูช็อตนี้
เฮ้ยใส่กรอบไม่ได้ไหมมันถึกแปลกๆ
ไอ้เหี้ยช็อตเนี่ยแม่งแทงแบบแทงไม่รู้จะแทงแทงไม่บรรยะบรรยังแล้วอะ
เรื่อง
เหี้ย
ตู้เอทีเอ็มอยู่ข้างหน้านะครับเผื่อไม่รู้ โดนตบมาโดนตบดูดิเนี่ย
ทำอะไรวะ
โอ้โหไอ้เหี้ยแบบโอ้โหดูนินทาอะไรรู้หมด
มันมีทริคเลี้ยงเลือดใหม่
ดูเขาทำว่ะ โอ้ยี่อายจัดเลยโอ้
แม่งสวนกูมาสามทีกูเกือบตายห่า
ใส่ก่อพี่ไอบอลได้แค่เพื่อน
หาดิอ้วน มีแฟนนะครับ
ไม่มีครับ เพื่อนเขามาจบด้วยกัน
ไอ้บอลได้แค่เพื่อนนี่คืออะไร ออกมาจากตรงนี้หรอ
สมเพศจังเลยนะครับเป็นได้แค่เพื่อนพาไปจบกูตั้งนาน
ไปไหน
ใครวะใครเพื่อนเหรอ
ไปไหน
ไอ้ที่จะเป็นมีแต่แก๊งเราวะ
ไปละไปละ
จะไปไหน
เหี้ยสูงด้วยทีนี้
เขาแกล้งแค่แก๊งเราโอ้โห ฟังแล้วชื่นใจขึ้นมาเลยอะ เห็นเป็นของเล่นเหรอสลามอารมณ์อะไรเงี้ย เออดีว่ะ
ขอแผนนี่ขอแผนนี่
เรากลายเป็นตัวตลกไปแล้วว่ะไอ้เหี้ยอันดับหนึ่งของประเทศ dowtown บูธเปิดเสร็จปุ๊บผมผมเข้าไปไม้แทรกผมไม้แทรกปุ๊บมันตายมันตายแล้วเราก็เก็บทีละตัว
อ่าอ่า โอเคโอเค
บุกเข้าไปบุกเข้าไป ฮะ ทำอะไรอ่ะ ฮะเดี๋ยวรูปอะไรอ่ะ ไอ้รูปข้างหน้านั้นนี่ปกติไม่แปลกใจ แต่รูปข้างหลังนี่มันมันคืออะไร ไอ้นี่ผีหลอกวิญญาณหลอนหรือหรือหรืออะไรครับเนี่ย ดึงตัวมาแจ็คกี้ XD โอ้โหน้อง เขาจะมาทำไมเขาระดับปีศาจเขาระดับ คือเขาระดับดาวไฟเอ็มอ่ะเขาไม่มาแก๊มกระจอกง่องง่อยเราหรอก พูดเลยที่มันเป็นไปไม่ได้ แก๊งเรามันแก๊งเล็กๆอ่ะ <laughs> ได้ for you เหรอ เจ็ดโด เออเหี้ยแฟนคลับเขาครีเอทีฟดีเนาะ แต่หาทำไปเรื่อยอ่ะ
抓住了，小纯纯，
อยากฟังอยู่นะแต่แม่งลิขสิทธิ์แรงด้วย
不倒，不倒，小可爱，大虎，不倒，哎，是谁？
โอ้โหเหี้ย
蛋蛋，不倒，嗯，没倒，大虎你再来，不倒，
เห็นแล้วมันหมั่นเคี้ยวจริงๆนะเว้ย
哎呀呀，不倒喽，么么么。
คือความฝันผมอะความฝัน อีกอย่างหนึ่งของผมในชีวิตที่จะต้องทำให้ได้สักครั้งหนึ่งคือ คืออะไรรู้ป่ะ การเลี้ยงแมว ผมฝันมาตลอดคือผมผมผมอยากเลี้ยงมาแบบ มาโอ้โหผมอยากเลี้ยงมาแต่เด็กแล้วแต่ผมไม่เคยได้เลี้ยง ที่บ้านก็ ก็ไม่ค่อยชอบสัตว์ด้วยแล้วก็ผมไม่ค่อยมีเวลาดูแลน้องด้วยแต่ ตอนนี้ เราย้ายมาอยู่บ้านนอกบ้านแล้วมาย้ายมาอยู่นอกบ้านแต่ ก็ไม่ได้เลี้ยงเหมือนเดิม แม่งไม่ให้ผมเลี้ยงไม่รู้เป็นเชี่ยอะไรแต่มันอยากเลี้ยงปลา อยากเลี้ยงปลาก็เลยบอกว่างั้นขอเลี้ยงแมว ไม่เอาเดี๋ยวแมวจะแดกปลาเอ้า ไอ้เหี้ย อะไรวะ แมวขาวจัดเดี๋ยว <laughs> ว่าไม่น่าใช่แมวแล้ว <coughs> เปิดยังอะ <coughs> เปิดอายางเปิดอายาง restart server ไปแล้วแต่ว่าน่าจะยังเข้าไม่ได้หรือเปล่า ลองเขาดูซิ แมวเต็มเลยฝั่งขวาเนี่ยน้องชายดูผิดฝั่งหรือเปล่า ตาตาตายาเหล่สิเออมองกลางจอไม่ใช่เป็นขวามือ ลองเลี้ยงมงเลี้ยงหมีไหม เลี้ยงหมีเหรอ เฮ้ยผมอยากเลี้ยงหมีแพนด้าอยู่นะ อยากเลี้ยงหมีแพนด้าอยู่นะ เออผมอยากผมอยากซื้อไอเนี้ย Care Bear อ่ะผมอยากซื้อผม ผมอยากสะสมไอ้นี่ Care Bear ทุกสีผมอยากสะสมมันมีสีไหนผมจะซื้อให้หมดเลยแต่ตอนนี้มันติดอยู่ที่ว่าไม่มีตังค์ เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอมีตังค์ก่อน เดี๋ยวจะซื้อมาทีละหนึ่งตัวสองตัวอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวหาซื้อก่อน จะสะสมให้เต็มห้องเลยห้องผมมันจะมีแต่ Care Bear เต็มไปหมดเลยแล้วรอวันที่ผมเปิดกล้องเนี่ยโอ้โหข้างหลังผมนะผมจะ วางพ็อปไว้เป็น Care Bear ให้หมด ผมนี่ผมจินตนาการในหัวหมดละ อีเขาได้เลยว่ะไวจัด เลี้ยงสิงโตไหมครับตอนเด็กน่ารักนะ สิงโตนำโชคเหรอครับหรือว่าอะไร